เลยเท่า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 เลย
มะนาวมิ้นท์มันจะสดชื่นขนาดไหนมาลองชิมกัน
เดินผ่านร้านมีสวยหันไปเห็นเมนูใหม่มะนาวมิ้นท์แค่ชื่อก็สดชื่นและเผลอแป๊บเดียวนู่นตัวกินมิ้นท์มันไปแล้ว โอ้โห จัดเต็มมาครบทุกเมนูเอาหมดแต่ถ่ายรูปมันจะละลายหมดแล้ว
ก็สีมันน่ารัก ชิมเลยแล้วกัน ไอศครีมมะนาวมิ้นท์15 บาท ทาสมิ้นท์อย่างฉันจะพลาดได้ยังไงล่ะอะไรนะ ไม่เคยกินมิ้นท์แบบเนี้ยสดชื่น คือมันเป็นมิ้นท์ที่มีมะนาวเปรี้ยวๆอ่ะ เหมาะกับอากาศร้อนๆ สุดๆ จากง่วงๆ เมื่อกี้กูตื่นเลยกู I'm wide awake
ต่อด้วยน้ำมะนาวมิ้นท์25 บาท
โป๊ะสีน่ากินสุดๆ เข้ามาก อร่อย มันเป็นเลมอนที่มีความมิ้นท์ๆเย็นๆอ่ะ เมนูเนี้ยฉันยกให้ล็อกชิมเลยเพราะว่าล็อกชอบกินซันเดย์มาก
มะนาวมิ้นท์โอริโอซันเดย์35 บาท เปรี้ยวอมหวานสดชื่นเหมือนตื่นรู้ เย็นเหมือนเปิดแอร์ในปากเลยทุกคน แล้วโอริโอกรึบๆยิ่งเพิ่มความฟินเข้าใหญ่
ตอนนี้เขากำลังมีโปรซื้อมะนาวมิ้นท์โอริโอซันเดย์กับน้ำมะนาวมิ้นท์เหลือแค่ 49 จาก 60 รีบไปจัดเลยจ้ะเขาขายถึงแค่ 30 กันยานะทุกคน แล้วก็มีแค่บางสาขาด้วยรีบไปตามล่ากัน เห็นโปสเตอร์นี้ก็คือพุ่งเข้าไปซื้อได้เลย นอกจากนี้เขาก็มีchallenge ชิงรางวัลด้วยนะทุกคน ถ่ายคลิปดื่มมะนาวมิ้นท์ให้หมดภายใน 30 วิ อัพลง TikTok หรือ IG ใส่ #มะนาวมิ้นท์30 วิ แล้วก็แท็กมี่สวยไทยแลนด์กดติดตามแล้วก็กรอกฟอร์มลงทะเบียนลุ้นรางวัลเพียบ
เลยเท่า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 เลย
ทาสมิ้นท์อย่างฉัน confirm สดชื่นมาก ไปลอง